จังหวัดศรีสะเกษบวชต้นตาลเนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติและครบรอบวันเสียชีวิตพ่อดาบวิชัย นายสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่บริเวณถนนต้นตาลดาบวิชัยสายอุทุมพรพิสัยปรางกู่ตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีบำรุงรักษาต้นตาลตามโครงการวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในวันครบรอบวันเสียชีวิตดาบวิชัยสุริยุทธหรือตำรวจบ้าปลูกต้นไม้กว่า สาม ล้านต้น ซึ่งสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกับเทศบาลตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงประชาชนในพื้นที่และสถานศึกษาได้ร่วมกันทำการบวชต้นตาลการทำความสะอาดถนนต้นตาลการตกแต่งกาบตาลและการปล่อยตัว เบียนเพื่อกำจัดด้วงหรือหนอนที่จะมาเจาะทำให้ต้นตายได้ ซึ่งกิจกรรมร่วมกันบำรุงรักษาต้นตาลตามโครงการวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการอนุรักษ์ต้นตาลที่ดาบวิชัยสุริยุทธได้ปลูกไว้ซึ่งปัจจุบันคือถนนต้นตาลดาบวิชัย ทางจังหวัดศรีสะเกษและฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นมุ่งให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามหรือเป็นแลนด์มาร์คเนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อน้อมสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าและพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอีกทั้งเป็นการเชิดชูและรำลึกถึงดาบวิชัยสุริยุทธผู้ได้รับการขนานนามว่า ตำรวจบ้าปลูกต้นไม้กว่า สาม ล้านต้น สำหรับการร่วมดูแลรักษาต้นตาลถนนดาบวิชัยจะเน้นให้เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ด้วยการร่วมกันปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวในทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ซึ่งปีนี้จังหวัดศรีสะเกษมีผู้ลงทะเบียนปลูกต้นไม้กว่า สองล้านหกแสนต้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกฝ่ายต้องมีการดูแลรักษาต้นไม้ที่ได้ปลูกไว้ให้มีการเจริญเติบโตและรอดจากภัยแล้งให้มากที่สุด ขณะเดียวกันต้องมีการปลูกทดแทนต้นไม้ที่ตายอีกด้วย วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน